อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับผมน้องแฟร้งกี้กันอีกแล้วนะครับ
เด็กชาย
กิติภพพรหมสาขา
แน่แน่เอาใหม่
เด็กชายกิติภพ
แน่ <laughs> ดี
เด็กชายกิติภพพรหมสาขาณสกลนคร
ๆอายุ
สิบห้า
พูดเพราะๆสิ อายุเท่าไหร่ครับ
สิบห้าอะไรล่ะ
เฮ้ย
หกครับ
อ่าอยู่โรงเรียน
ประชานิเวศ
ชั้น
ป หนึ่งทับสี่
อ่าคราวที่แล้วเราเราเรียนภาษาพาทีใช่ไหมบทที่หนึ่งบทที่สองไปแล้ว
วันวันนั้นน่ะเรา เรา เราจำไม่ได้ว่าเราเรียนภูผาไปแล้วใช่ไหม
ใช่อ่ะอันนี้บทที่สาม บทที่สามเนี่ย มันจะมี ข้างท้ายเนี่ยข้างท้ายมันจะเขียนว่า ระบำเสียงสัตว์อ่าเป็นการให้อัดให้หัดอ่านนะครับว่า อ่าการสะกดนกร้องยังไงการ้องยังไงไก่ร้องยังไงโอเค นะ แบ่งให้นักเรียนแบ่งเป็นสี่แบ่งเป็นหกกลุ่มมีกลุ่มนกกลุ่มกากลุ่มไก่แมววัวแล้วก็ช้างเห็นไหมมีหกกลุ่มมีช้างหกสัตว์หกชนิด แต่ละกลุ่มช่วยกันคิดเสียงร้องของสัตว์ อ่าเมื่อครูเอ่ยชื่อสัตว์ชนิดใดให้นักเรียนในกลุ่มร้องเสียงสัตว์ชนิดนั้นพร้อมๆกันอย่างแฟร้งกี้นี่เสียงอะไร
ลิงเหรอ
เสียงร้องไงร้องไงดีไง
ลิงเจ๊ยกเจ๊ยก
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่แฟร้งกี้ร้องลิงร้องไง
โอ้ยโอ้ย
เออ <laughs> ลิงร้องโอยไงลิงแฟร้งกี้ร้องโอยแต่ลิงตัวอื่นร้องยังไงนะ
เจ๊ยกเจ๊ยก
เออเนี่ยข้อสองครูนำอ่านบทร้องเล่นระบำเสียงสัตว์ให้นักเรียนอ่านตาม ทำท่าและร้องเสียงสัตว์ชนิดนั้นเอาละเอาละนะครับก็จะเป็นระบำเสียงสัตว์อยู่ท้ายบทเรียนนะครับ อ่ะระบำเสียงสัตว์ไหนแฟร้งกี้ลองอ่านสิ
มันอ่านแล้วมัน
อ่ะลองลองอ่านก่อนลองอ่านก่อนลองอ่านก่อนอ่านสิ
นกนออกนกบออี นอบินมออามา
อ่า
ทออำทำ
ลองอ่านไม่ต้องสะกดเลยอ่านเลย อ่านเลย
นกบินมา
ดังๆดัง
นกบินมา ทำหน้าเป็นนก หัว หัวมันผงก ร้องจิบจิบจิบ
อ่าต่อไป
กาบินมา ทำหน้าเป็นกา เสียง
ทรง
ส่งเสียง
เริงร่า
เริงล่า
อ่า
ร้อง ร้องการ้อง
การ้องไง
ร้อง
การ้องกากาอ่าร้องกากากานะค่อยเติมคำว่ากากากาสามตัวต่อไป
กา ร้องกากากาหรอ ไก่ ไก่ ไก่บินมา
อ่าไก่บินมา
ทำหน้าเป็นไก่
เออ
ส่งเสียงทันใด
อืม
ร้อง
ร้องอ่ะเดี๋ยวก็ใส่เสียงไก่เดี๋ยวเรามาคิดเสียงไก่กันบ้านนะต่อไป
แมวเดินมา
อืม
ทำหน้าเป็นแมว
อืม
หน้าตาบ้องแบ๊ว
อืม
ร้องเหมียว
แมวร้องไง
ร้องเหมียวเหมียวเหมียว
อ่าร้องเหมียวโอเค ต่อไปสัตว์ตัวที่ห้า
วัวเดินมา
อืม
ทำหน้าเป็นวัว
อืม
มี มีเขาข้างหัว
อืม
ร้อง
ร้องมอมอมอเดี๋ยวเขียนมอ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 เขียนให้มอ
ร้องมอมอมอ มออมอ
โอ้เก่งมาก ตัวสุดท้าย
ช้างเดินมา
อืม
ทำหน้าเป็นช้าง
อืม
ชอ ชอ
อะไร
ชอ ชู ชูงวง แกว่ง แกว่งหาง
อ่า
ร้อง
ช้างร้องแป้นแป้น
ร้องร้องเป็นเป็นเป็น
โอเคเห็นไหมง่ายไหม
อืม
เอออ่านอย่างนี้สนุกไหม
ไม่อ่ะมันอ่านแบบนี้แล้วมันไม่สนุกอ่ะ
เหรอต้องทำยังไงล่ะ ต้องทำยังไง
มิวสิก
อ๋อต้องร้องเป็นเพลง โอ้โหร้องเป็นเพลงงั้นเราจะร้องได้ไหมเนี่ยไหนลองดูนะ และแล้วเอ๊ะ เราก็ได้ไปเตรียมอุปกรณ์ง่ายๆคือกีตาร์หนึ่งตัวนะครับก็แต่ว่าไม่เล่นเป็นหลักเอ้าลูกลิงไปไหนอะ <laughs> มา เราจะลอง เอาระบำเสียงสัตว์มาเป็นเพลงดูสิว่ามันจะ work ไหม แต่คิดว่าคงไม่ค่อย work เท่าไหร่เพราะว่าแฟร้งกี้อาจจะยังอ่านไม่คล่องนะลองดู
นกก่อนนะ อย่าลืม นกบินมาจ้านกบินมา ทำหน้าเป็นนกทำหน้าเป็นนก หัวมันพังงบหัวมันพังงบ ร้องจิบจิบจิบร้องจิบจิบจิบ นกจิบจิบจิบร้องจิบจิบจิบ จิบจิบจิบ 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 กาบินมาจ้ากาบินมา ทำหน้าเป็นกาทำหน้าเป็นกา ส่งเสียงเลืองล่าส่งเสียงเลืองล่า ร้องกากาการ้องกากากา ร้องกากาการ้องกากากา
กากากา
กากากา
กากากา กากากา
กอกอกอ
มา
ไก่บินมาไก่เดินมาครับไก่เดินมา ทำหน้าเป็นไก่ทำหน้าเป็นไก่
<laughs> อะไรเร็ว
ผมผมไม่ค่อยอ่านออกอ่ะ
อ่าเร็ว
ขออภัยด้วยนะครับ
อ่า อะไรอ่ะ
ส่งเสียงทันใดส่งเสียงทันใดจ้าส่งเสียงทันใด
โอเคเอาใหม่นะ
เอาตั้งแต่ส่งเสียงทันใด
เอาแต่ไก่ไก่บินมากัน one two three four
ไก่เดินมาสิ
ไก่บินมาสิ
เห็นไหม
ไม่ใช่
โอ้จริง ไก่บินมา ไก่บินมาจ้าไก่
เอาใหม่เอาใหม่
ไก่บินมาจ้าไก่บินมา ทำหน้าเป็นไก่ทำหน้าเป็นไก่ ส่งเสียงทันใดส่งเสียงทันใด ร้องไก่ไก่ไก่ร้องไก่ไก่ไก่
เดี๋ยวก่อน
อะไร
ไก่ร้องยังไง ไก่ร้องยังไง
ก็ร้องไก่ไก่ไก่
ไม่ใช่ไก่ไม่ร้องไก่
แล้วไก่ร้องยังไง
ไก่แล้วก็ ร้องไก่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 ว้าย ไก่มันร้อง เอกอีเอกเอกเอกอีเอกเอก
ไก่ร้องเอกเอกเองไก่ร้องเอกเอกเอก
ร้องอีเอกอีเอกเอกเอกอีเอกเอกไก่ตัวผู้ไง
ร้อง เอก
เอาใหม่นะไก่บินมาก่อน
ไก่บินมาจ้าไก่บินมา ทำหน้าเป็นไก่ทำหน้าเป็นไก่ ส่งเสียงทันใดส่งเสียงทันใด ร้องเอกอีเอกร้องเอกอีเอก ร้องเอกอีเอกร้องเอกอีเอก
เอกเอกเอก เอกอีเอกเอก เอกอีเอกเอก
แมวเดินมาจ้าแมวเดินมา ทำหน้าเป็นแมวทำหน้าเป็นแมว หน้าหน้าตาบ้องแบวหน้าตาบ้องแบว ลองเมียวเมียวเมียวลองเมียวเมียวเมียว เมียวเมียวลองเมียวเมียวเมียว
เมียวเมียวเมียว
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 วัวเดินมา เจ้าวัวเดินมา
อะไร
วัวเหรอ
วัวสิ
วัวเดินมาเจ้าวัวเดินมา ทำหน้าเป็นวัวทำหน้าเป็นวัว มีเขาข้างหัวมีเขาข้างหัว ลง ลง วัว
ใช่ วัวร้องไงวัวร้องไง
วัวเหรอ
หมอ เห็นไหม วัวร้องหมอ หมอ ร้องมอมอมอร้องมอมอมอ
ลองมอมอมอลองมอมอมอ
นี่ทำท่าด้วยมีเขาข้างหัวทำยังไง ทำยังไง
มีเขาข้างหัวมีเขาข้างหัว
ลงมาที่พื้นมาที่พื้นไม่ใช่เขาอย่างนี้
มีเขาข้างหัวมีเขาข้างหัว
อ่าไปทำหน้ากล้องอย่างนั้น
มีเขาข้างหัวมีเขาข้างหัว
โอเคมาใหม่มาวัวเดินมาใหม่
โอ้เอาจริงดิ
เอาจริงนี่
วัวเดินมาจ้าวัวเดินมา ทำหน้าเป็นวัวทำหน้าเป็นวัว มีเขาข้างหัวมีเขาข้างหัว ร้องมอมอมอร้องมอมอมอ ร้องมอมอมอร้องมอมอมอโอเค มอมอมอ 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 ช้างเดินมาจ้าช้างเดินมา ทำหน้าเป็นช้างทำหน้าเป็นช้าง ชู ชูชูงา
ใช่ ชูอะไร
ชูงวง
อืม
แกว่งหาง
ทำไงชูงวงขาทำไง
ชูงวงแกว่งหางชูงวงแกว่งหาง
อ่า แล้วช้างร้องไง
ช้างร้อง กะกะ
ไม่ใช่แปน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 มีรอเรือ
เป็นเป็น
มีรอเรือ
แปนแปนแปน
ร้องร้องแปนแปนแปนร้องแปนแปนแปน
น้องแปนแปนแปนน้องแปนแปน
โอเคมาช้างเดินมาใหม่ พร้อมว่า
ฉันเดินมาจ้าฉันเดินมา ทำหน้าเป็นช้างทำหน้าเป็นช้าง ชูงวงกะแกว่ง ระยะ
<laughs> ชูงวงแกว่งหางเออมันพูดยากนะ ชูงวงแกว่งหาง
ชูงวงแกว่งหาง
เออเดี๋ยวดิ
ชูงวงแกว่งหางชูงวงแกว่ง
ทำท่าด้วยทำท่าด้วย
ชูงวงแกว่งหางชูงวงแกว่งแกว่ง
แกว่งหาง
แกว่งหาง
โอเคมา อยู่
เนี่ยมันมันมันพูดยากตรงที่แกว่งอ่ะ
ใช่ เขาถึงต้องให้หัดอ่านให้คล่องไงแกว่งแกว่งสะกดยังไง
กอเอว ก
วกวก่อน
กวเอแกว่งไม่แกว่ง
กวแองอก่อน
กวเองอแกว่งไม่แกว่ง
อ่าแกว่งคือแกว่งนี่นี่แล้วแกว่งหางแกว่งไง หางอยู่ข้างหลังสิมันอยู่ตรงนี้อยู่อยู่ข้างมานี่อยู่ข้างล่างมันออกมันหลุดไปนอกเฟรมอยู่นี้ อ่าแล้วงวงล่ะงวงงวงอยู่ไหนงวงช้างอยู่ไหน เออโอเคไหม อ้าวสุดท้ายแล้ว ช้างเดินมาแล้วสุดท้ายเร็ว
เอาตรงไหนอ่ะ
ช้างเดินมาใหม่สุดท้าย
โอ้ ช้างเดินมาจ้าช้างเดินมา ทำหน้าเป็นช้างทำหน้าเป็นช้าง ชูชูงวงแกว่งหางชูงวงแกว่งหาง ร้อง ร้อง
ร้องไง
ร้องกุ๊กกุ๊ก
<laughs> ร้องแสนแสน
ร้องเป็นเป็นเป็นร้องเป็นเป็นเป็น
โอเคเราจะจบแล้วเอาใหม่ช้างใหม่
ช้างเดินมาจ้าช้างเดินมา ทำหน้าเป็นช้างทำหน้าเป็นช้าง ชูงวงแกว่งหางชูงวงแกว่งหาง ร้องเป็นเป็นเป็นร้องเป็นเป็นเป็น ร้องเป็นเป็นเป็นร้องเป็นเป็นเป็น
แปนแปนแปน
เป็นเป็นเป็น เป็นเป็นเป็น
ดาดาดา <laughs> มาตรงนี้เร็ว เห็นไหมถ้าเราที่ตรงนี้ก่อน ที่ที่คุณครูให้ให้หัดอ่านให้คล่องเนี่ย ถ้าเราอ่านคล่องเมื่อไหร่ เราจะร้องเพลงเมื่อกี้ได้อย่างสนุกมากเลย เมื่อกี้เมื่อกี้ร้องไม่คล่องเพราะว่าอ่านไม่คล่องเพราะเมื่อกี้ยังอ่านยังร้องเอ้ยแฟร้งกี้ร้องไม่คล่องเพราะแฟร้งกี้ยังอ่านไม่คล่องไง ถ้าจำเนื้อได้เนี่ย แฟร้งกี้จะเต้นสนุกมากเลยใช่ไหม อย่างนี้นกบินมาจำได้ยัง ไหนลองพูดที่ไม่ดูนะ
นกบินมาจ้านกบินมา
อ่าแล้วไงต่อ
ทำหน้าเป็นนกทำหน้าเป็นนก
อืม
มีท่อนหนึ่งที่ผมจำไม่ได้
ทับ หัวมันเลย
หัวมันพังงบหัวมันพังงบ
เออผงกก็ไก่
แล้ว
ผงก แล้ว
หัวมันพังงบ
งก
งก
เออ
ร้อง
ร้องอะไรนกร้องไง
ร้อง
จิ๊บ
จิบจิบร้องจิบจิบจิบ
อันไหนอันไหนอันไหนเมื่อกี้จำได้ เอากาดิอ่ะ ไหน
กา กาบินมาจ้ากาบินมา
เออ
ทำหน้าเป็นกาทำหน้าเป็นกา
เออ
ส่งเสียงเลื่อนล่าส่งเสียงเลื่อนล่า
เออ
ร้องกากาการ้องกากากา
อ่ะจำได้ใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวป๋าจะลองเล่นท่อนนี้ดู เราพี่ลองเต้นดิอ่า ไม่ต้องดูเนื้อนะใช่ไหม อ่ากากาบินไง บินไง
กาบิน
เออมาอยู่นี่นี่อยู่นี่อ่าร้องดังๆนะอยู่นี่ดูเฟรมเนี่ยพร้อม
กาบินมาจ้ากาบินมา ทำหน้าเป็นกาทำหน้าเป็นกา
<laughs> ตรง ตรง
ส่งเสียงเลื่อนล่าส่งเสียงเลื่อนล่า
เอามามาเอามา กา
ลงกา กาบินมาจ้ากาบินมา ทำหน้าเป็นกาทำหน้าเป็นกา ส่งเสียงเลื่อนล่าส่งเสียงเลื่อนล่า ลงกากากาลงกากากา ลงกากากาลงกากากา
กากากา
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 กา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 
<laughs> เห็นไหมพอจำพอจำได้โดยที่เราไม่ต้องอ่านเราก็จะสนุกกว่าเดิมถูกป่ะเอาล่ะไม่พอละ ป๋าเหนื่อยแล้วป๋าเล่นกีตาร์ไม่ได้เล่นมานาน นิ้วแหกมาเลยจับนิ้วดิ
โอ้โห
นะนิ้ว ไหนกล้องอยู่ไหนไหนนิ้วเป็นเส้นเลยครับเป็นสันเลยนี่ <laughs> โอ้ไม่ได้จับกีตาร์มานานมาก เอาละ
เหนื่อยปากมากด้วย
ก็วันนี้เรา
ดูปากตรงนี้ดิ แดงเลยนะ
<laughs> เอางี้มานั่งนี่เร็วจบแล้วจบแล้วเดี๋ยวก็คิดว่าคงแบบ เป็นเพลงระบำเสียงสัตว์แบบ กระท่อนกระแท่นเพราะว่า แฟร้งกี้เพิ่งอ่านครั้งแรกแล้วก็ยังยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ครับ ทั้งเราต้องหัดอ่านทุกวันเข้าใจไหม เออหัดอ่านให้คล่องๆเพื่อได้
ใส่เพลงเศร้าๆด้วยนะ
อะไรนะ พูดดังๆ
ใส่เพลงเศร้า
พูดดังๆ พูดดังๆเขาไม่ได้ยิน
ใส่เพลงเศร้าๆได้
พูดดังๆพูดดังๆบอกเลยบอกเลยอะไรนะ
เออท่อนนี้ผมขอจะบอกให้ทุกคนว่าผมตอนนี้ผมจะตัดต่อผมจะผมจะทำเสียงผมจะตัดต่อเป็นเสียงเพลงเศร้าๆอ่ะ
เศร้าได้ยังไงอ่ะทำไมอ่ะ
แบบ ที่เศร้าๆอ่ะ
เพื่อ เศร้าๆเพื่ออะไรทำไมถึงทำเศร้าๆ
ผมรู้สึกเหนื่อยเปล่า
<laughs> เห็นไหมถ้าเราอ่านคล่องเมื่อไหร่เนี่ย เราจะร้องเพลงนี้ได้สนุกมากเลยก็คิดว่า ผู้ปกครอง
เอ่ อ
หลายๆท่านที่ได้ดู
ถ้าใครสงสารปลาที่มือปลานี่โห บุบขนาดนั้นก็อย่าลืมกดไลค์ให้เยอะๆแล้วว่ากด subscribe กดกระดิ่งกันให้เยอะๆด้วยนะครับถ้าใครสงสาร
ไม่เอางี้ดีกว่าเพื่อนๆแฟร้งกี้ที่ได้ดูคลิปอันเนี้ยเกิดผู้ปกครองสามารถทำดนตรีหรือว่าทำอะไรได้มันสนุกกว่านี้สนุกกว่าที่เราสองคนทำเนี่ยลองทำส่งมากันดูนะใช่ไหม
ส่งมาในไลน์ก็ได้นะหรือว่า
ไม่ไม่ก็ส่งใน YouTube เลยเดี๋ยวเราก็เอาลิงก์ไปดูเพราะว่าช่วงนี้โควิดก็ก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วใช่ไหมเอออยู่บ้านกันเป็นแถวเลย
ในไหนก็ได้ ใช่ มี มีแต่คุณจ่อยแล้วก็ มีมีแต่คุณจ่อยไป
ไม่เป็นไรเราเราเราก็เรียนของเราไปวันนี้เราก็จบเราก็จบเฉพาะเฉพาะ กิจกรรมชวนทำชวนคิดนะครับระบำเสียงสัตว์ ไปก่อนใน ภาษาพาทีของชั้นป .1 ก็ ขอบคุณที่เร็ว อย่าลืมอะไร <laughs> ข้างบนอยู่ข้างบน อย่าลืมอะไร <laughs> โอเคโอเคสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณมากนะครับ อ่ะร้องร้องที่ไปดิ เอาเร็วก่อนก่อนก่อนกลับสุดท้ายเร็ว
เริ่มตั้งแต่ไหน
เอานกเลย
โอ้โห นกบินมาจ้านกบินมา ทำหน้าเป็นนกทำหน้าเป็นนก น้องจิบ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 
<laughs> หัวมันเลย
หัวมันพังงบหัวมันพังงบ
<laughs> โอ้โหเดี๋ยวไปซ้อมใหม่ดีกว่า
อ๊ะ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับแนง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 
นกบินมาจ้านกบินมา ทำหน้าเป็นนกทำหน้าเป็นนก
ทำไง
หัวมันพังงบหัวมันพังงบ ลองจิบจิบจิบลองจิบจิบจิบ ลองจิบจิบจิบลองจิบจิบจิบ
เอ้าจีบจีบจีบ
จิบจิบจิบ
จีบจีบจีบ จีบจีบจีบ เอ้า
กลับบ้านกลับบ้านกลับมาข้างกันแดง
<laughs> ไม่เอาเลย